ว้าวว้าวว้าวนี่คือรถไฟไทยทำเองนะครับ คนไทยผลิตเอง ชื่อว่ารุ่นสุดขอบฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการไทยเฟิร์สนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟที่คนไทยผลิตเอง ภายใต้ความหรูหรานะครับ แบบนั่งเครื่องบินชั้น First Class เลยล่ะครับ ซึ่งการรถไฟเล็งเห็นว่าการที่เราจะซื้อรถไฟมาจากต่างประเทศ เยอะแยะต้องเสียงบประมาณมากมายเลยนะครับ ดังนั้นถ้าไทยผลิตรถไฟเองได้ล่ะ มันจะดีแค่ไหน เพราะตอนนี้ประเทศไทยก็พัฒนาระบบรางนะครับ ทั่วประเทศ ดังนั้นประเทศไทยจึงต้องการรถไฟจำนวนเยอะมาก แต่ถ้าไทยผลิตเองได้ เราก็จะลดต้นทุนในการซื้อรถไฟนะครับ และก็นี่เป็นคันแรกที่ไทยผลิตนะครับ ภายในกระบวนก็เน้นความหรูหรานะครับ แบ่งเก้าอี้เป็น2แถว มีแบบเก้าอี้เดี่ยว ซึ่งสามารถเอนนอนได้นะครับ และเป็นแบบเก้าอี้คู่นะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีจอให้เราเห็นนะครับผม แบบหรูหรามากเลยนะครับ เหมือนนั่งเครื่องบินชั้น First Class เลยล่ะครับ ซึ่งเขาเน้นแบบนั่งเครื่องบินแบบ Luxury นะครับ และรถไฟความเร็วสูงแบบ First Class นะครับ มารวมตัวกันในกระบวนนี้เลยครับ ซึ่งคนไทยผลิตเองทำเองเลยล่ะครับ ภายใต้โครงการไทยเฟิร์สนั่นเองล่ะครับ ซึ่งเมื่อคนไทยผลิตกระบวนรถไฟได้ต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อแล้วนะครับ ผลิตเองใช้เองไปเลย ซึ่งหรูหรามีระดับนะครับ ผมว่าเมื่อเปิดให้บริการคนไทยต้องชอบแน่เลยล่ะครับ หรูหราดูดีแบบไทยทำเลย